การนำขวดน้ำที่ใช้แล้วมาทำที่ดักแมลงสาบ อุปกรณ์ก็มี ขวดน้ำเปล่าที่ใช้แล้ว คัตเตอร์ กระดาษกาว ครับนำขวดน้ำที่ใช้แล้วมา ลอกออกก่อน ลอกกระดาษออก นำขวดน้ำเนี่ยฮะมานับ ร่อง 1 2 3 4เราก็ตัด ระหว่างช่องที่3กับที่4นะครับ ตอนตัดยังไม่เปิดฝา นะเอาฝาไว้ก่อน แล้วก็ตัด ให้ขาดออกจากกัน ที่ยังไม่เปิดฝาเพราะมันจะทำให้ตัดง่ายขึ้น แล้วก็เอาฝาออก เอาส่วนที่เป็นปากขวดลง นะครับเป็นลักษณะนี้ นะ ตรงนี้ แล้วก็เอากระดาษกาว จะเป็นกระดาษกาวหรือเทป อะไรก็ได้ นำมาติดสองส่วนให้ติดกัน แล้วก็ใช้น้ำตาล ทรายแดงหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ นะครับในที่นี้จะใช้น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไป1ช้อน 1ช้อนชา แล้วก็ ใช้น้ำเปล่านะฮะใช้น้ำเปล่าแล้วนี่แหละ ใส่เข้าไปประมาณ3 ขีดขวด ครับเสร็จแล้วครับ แล้วก็นำขวดนี้ไปวางในที่คาดว่าแมลงสาบจะ อยู่ตรงนั้น จะเข้าไปกิน แมลงสาบจะเข้าไปกิน ไปวางตอนเย็น พอเช้าแล้วไปดู จะได้ลักษณะนี้ครับ แมลงสาบจะเข้ามา แล้วออกไม่ได้ เข้ามาลอกไม่ได้นี่ก็ประมาณ200ตัว นะครับขวดเนี้ยประมาณ200ตัว เวลาจะทำลายนะครับใช้ผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจาน1ช้อน ใส่เข้าไป ครู่มันก็จะตาย เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้แหละครับ การปราบแมลงสาบ คงทำกันได้นะครับ ไม่ยากเลย